คลิปนี้บอกเล่าเรื่องราวของเจ้าสมิโก้และกอลัมพร้อม spoil อันตรายของการเก็บแหวนประมุขไว้กับตัวเป็นเวลานานๆซึ่งก็เหมือนกับการจ้องแสงสีฟ้าเป็นเวลานานๆล่ะครับที่อาจไม่ได้ทำให้คุณมีหน้าตาเหมือนฮอบบิทติดโคเคนแต่ก็ส่งผลร้ายต่อดวงตาคุณมากมายทั้งอาการตาแห้งตาพร่าจอตาเสื่อมซึ่งป้องกันได้ด้วย Ophtus Zero พร้อมรับประกันนานกว่าเดิมขึ้นเป็น1ปีถ้าได้มาแล้วใส่ไม่สบายตาหรือว่ามีปัญหาจากการขนส่งเคลมตัวใหม่ฟรีครับไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้าเก่าหรือใหม่ทักไปที่แอดมินเพจ Ophtus ได้เลยครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่สำคัญที่สุดก็อย่าลืมใช้โค้ด FANSFACTION ได้ลดทันที100 บาทพร้อมสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟแอดนิกด้วยครับ กอลัมน่าจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่โดดเด่นที่สุดใน Lord of the Rings แล้วล่ะครับเอาจริงๆนี้ผมว่ามันอาจจะเป็นตัวละครที่ iconic ที่สุดจนไม่ว่าใครก็จำได้ครับแม้แต่คนที่ไม่ได้เป็นแฟนของจักรวาลนี้เนี่ยก็น่าจะเคยเห็นหน้าค่าตาและเคยได้ยินชื่อของมัน ผู้คนจำกอลัมได้จากหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะเป็นประโยคติดปากอันคุ้นเคยจะเป็น signature การที่มันชอบพูดคุยกับตัวเองหรือเรื่องราวความชั่วร้ายต่างๆที่มันทำรวมถึงการทรยศโฟโด แต่คงแทบไม่มีใครมองว่ากอลัมเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ที่มีส่วนในการกอบกู้มิดเดิลเอิร์ธ ก็แง่ละครับมันทำกับชาวบ้านไว้เยอะขนาดนั้น แต่ทุกคนคงจะเห็นด้วยว่าเราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเจ้ากอลัมเนี่ยเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญในศึกต่อต้านซารอน ถึงขนาดที่ว่าถ้าเกิดไม่มีมันสักตัวหนึ่งเนี่ยการเดินทางของโฟรโดก็คงไม่มีทางสำเร็จ เอาจริงๆนี่ไอการเดินทางที่ว่านี้ก็คงไม่เกิดขึ้นตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ ในเรื่องเล่าจาก Middle Earth ตอนนี้แอนนิกจึงอยากจะมาบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเจ้าสิ่งมีชีวิตที่น่าสังเวชที่สุดตัวนี้ เรื่องราวของความอยากรู้อยากเห็นเล็กๆที่นำไปสู่การครอบงำโดยความชั่วร้ายจนเกือบจะทำลาย Middle Earth แต่ในที่สุดก็กลับกลายเป็นสิ่งที่ช่วยกอบกู้มันไว้ได้สำเร็จ เรื่องราวของกอลัมนี่เริ่มต้นขึ้นที่ดินแดนอันสุขสงบริมฝั่งแม่น้ำอันดูอินครับ ถิ่นที่อยู่ของบรรพบุรุษของวงวานแห่งพวกสตัวซึ่งเป็นฮอบบิทสายพันธุ์หนึ่ง เดิมทีเจ้ากอลัมนี่เป็นสตัวที่มีชื่อว่าสมีโก เกิดและเติบโตในครอบครัวที่เป็นที่นับหน้าถือตาในความมั่งคั่ง ตัวสมีโก้นั้นค่อนข้างมีความอยากรู้อยากเห็นครับมีนิสัยช่างซักช่างถามมากที่สุดในครอบครัว เขาชื่นชอบการดำน้ำลงไปใต้บึง ขุดดินเข้าไปใต้ต้นไม้หรือมุดลงไปในโพรง ชอนไชเข้าไปในก้นบึ้งของทุกสิ่งทุกอย่างโดยความสงสัยว่าในนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ ในปี 2463 ของยุคที่ 3 วันที่จะเปลี่ยนชีวิตของสมีโก้ไปตลอดกาลก็มาถึง วันเกิดของเขาได้แวะเวียนมาถึงอีกครั้งหนึ่งแล้ว เขาจึงพาเพื่อนชื่อดิเอโกออกไปพายเรือโบทไกลบริเวณทุ่งเกรดเดน เพื่อสำรวจโลกตามปกติอย่างที่เคยทำ ระหว่างที่สมีโก้เตะเตะสำรวจอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำดิเอโก้ก็ตกปลาอยู่บนเรือ ด้วยความที่เขาร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงครับและไม่ว่องไวเท่าไหร่ พอมีปลาตัวใหญ่ติดเบ็ด มันจึงลากเขาลงไปที่ก้นแม่น้ำได้อย่างง่ายดาย ที่นั่นสายตาอันดีเลิศของดิเอโก้ก็พบเข้ากับของแวววาวอย่างหนึ่ง เขาทิ้งเบ็ดในมือแล้วว่ายไปเก็บเจ้าสิ่งแวววาวนั้นกลับขึ้นฝั่ง และเมื่อแบมือที่กำอยู่ ทั้งสมิโก้และดิเอโก้ก็จ้องมองสิ่งที่อยู่ในมือด้วยความตกตะลึง ท่ามกลางดินโคลนเปียกนั้นคือแหวนสีทองสวยงาม สมิโก้ไม่รอช้าครับเอ่ยปากขอมันจากดิเอโก้โดยอ้างว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเขา อยากได้ก็ต้องได้สิอะไรทำนองนั้น แต่แน่นอนว่ามาขอกันหน้าด้านๆแบบนี้ดิเอโก้ที่กำลังหน้ามืดก็ไม่ยอมให้หรอกครับ สมิโก้ในฐานะเพื่อนแท้จึงบีบคอดิเอโก้จนตายคามือ เพื่อชิงเอาแหวนมาเป็นของตน หลังจากนั้นก็ซ่อนศพแล้วเดินกลับบ้านเพียงลำพัง ก่อนจะพบว่าเมื่อสวมแหวนแล้วก็จะไม่มีใครมองเห็นตัวเขาได้ เพราะแหวนนั้นไม่ใช่แหวนธรรมดาครับ แต่เป็นแหวนประมุขแห่งเซารอน แหวนเอกธรรมรงค์ที่เจ้าแห่งความมืดสูญเสียไปเมื่อหลายพันปีก่อน มีอำนาจในการเสริมพลังอำนาจที่ผู้ถือแหวนมีอยู่เดิมสำหรับฮอบบิทที่ไม่ได้มีพลังอะไรเนี่ยแหวนนี้จะแค่ทำให้พวกเขาล่องหนหายตัวได้ในสายตาของคนทั่วไป นั่นทำให้สมิโก้ดีใจเป็นอย่างมากครับ เพราะว่ามันช่วยเขาสามารถใช้แหวนสนองความสารแหน่หมายถึงความอยากรู้อยากเห็นของตัวเอง สามารถหายตัวเข้าไปสืบความลับของชาวบ้าน สืบไม่สืบเปล่าครับยังเอาเรื่องที่รู้มาทำร้ายคนอื่น จนทำให้บรรดาญาติๆต่างพากันเกลียดขี้หน้า ทุกคนตีตัวออกห่างไม่อยากคบค้าสมาคมกับสมิโก้ หลังจากโดนบอยคอตแล้ว สมิโก้จึงเริ่มลักเล็กขโมยน้อย เริ่มพูดคนเดียว และเริ่มทำเสียงคลืดคลาดในลำคอศัตรูตนอื่นๆ ก็เลยเรียกมันว่า gollum ตามเสียงที่ได้ยิน และในที่สุด คุณย่าผู้นำตระกูลที่ต้องการให้เกิดสันติในครอบครัวเหมือนที่ผ่านมา จึงสั่งให้ขับไล่สมิโก้ออกไปจากบ้าน และตัดมันออกจากวงตระกูล เมื่อโดดเดี่ยวไร้ญาติขาดมิตร และไม่มีใครนอกจากแหวนเป็นเพื่อน สมิโก้จึงระหกระเหเร่ร่อนไปคนเดียวในโลกกว้าง เดินขึ้นไปตามลำน้ำจนกระทั่งไปถึงลำธารที่ไหลออกมาจากภูเขา อาศัยจับปลาในหนองน้ำกินดิบๆเพื่อประทังชีวิต จนกระทั่งในวันอากาศร้อนจัดวันหนึ่ง สมิโก้ก็เริ่มรู้สึกถึงแดดที่แผดเผาบริเวณท้ายทอยของมันจนแสบร้อน แค่แสงแดดที่ตกกระทบกับผิวน้ำนี่ก็มากพอที่ทำให้มันระคายเคืองตาจนน้ำตาไหลพรากล่ะครับ กอลัมจึงเกลียดแสงอาทิตย์ที่มันเรียกว่าเจ้าหน้าเหลือง ส่วนแสงจันทร์จากเจ้าหน้าขาวนั้นก็แย่น้อยลงมาหน่อยครับ แต่ก็น่ารังเกียจพอๆกัน เมื่อนั้นเจ้ากอลัมจึงคิดได้ว่าเวลาของการเดินท่อมๆในที่โล่งแจ้งได้จบลงแล้ว มันมองไปที่ยอดเขามิสตี้และคิดได้ว่า ใต้ภูเขานั้นเนี่ยน่าจะร่มเย็นมาก ไม่มีแสงอะไรส่องไปถึง และรากฐานของมันก็น่าจะมีความลับมากมายให้มันค้นหา เมื่อคิดได้ดังนั้นเจ้ากอลัมจึงมุ่งหน้าไปจนถึงถ้ำเล็กๆที่มีสายน้ำดำครึ้มไหลออกมา จากนั้นก็มุดลงไปใต้ดิน ลึกลงไป ลึกลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งเจ้าศัตรูช่างสงสัยที่ทุกคนพากันรังเกียจก็หายไปจากความทรงจำของผู้คนที่เคยรู้จักมัน พร้อมกับแหวนประมุขที่จมหายไปในความมืดมิด ในช่วงแรกๆเนี่ยเจ้ากอลัมทั้งรักและหลงแหวนอย่างหัวปักหัวปั๊มเลยครับ มันใส่แหวนทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง ยังไงซะมันก็ลงทุนฆ่าเพื่อนรักที่สุดเพื่อให้ได้มันมานะครับ จะรักก็ไม่แปลก แถมแหวนยังมีพลังในการล่อลวงที่ทรงพลังจนยากจะมีใครต้านทาน แต่ว่ากันว่าพวกฮอบบิทเนี่ยมีพลังในการต้านทานความชั่วร้ายอยู่บ้าง นานๆเข้าเนี่ยเจ้ากอลัมก็เลยเริ่มเบื่อแหวน จนช่วงหลังๆมันก็เริ่มใส่แหวนไว้ในกระเป๋า ถึงอย่างนั้นสัมผัสของแหวนก็ยังบาดผิวเนื้อของมันจนเจ็บ มันจึงเอาแหวนไปเก็บไว้ในโพรงหินบนเกาะที่มันอยู่ นานๆครั้งเนี่ยจึงหยิบเอาแหวนขึ้นมาดูหรือสวมบ้างครับเพื่อให้หายคิดถึง นี่จึงช่วยอธิบายว่าทำไมหลังจากเวลาผ่านไปถึง 500 ปีเนี่ยร่างของเจ้ากอลัมจึงยังไม่จางหายไป หรือกลายเป็นเจตภูตเหมือนกับคนอื่นๆที่ตกเป็นทาสของแหวน เหตุผลก็คือ 1. มันเป็นฮอบบิทครับที่มีภูมิต้านทานอยู่แล้ว และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ มันไม่ได้สวมแหวนอยู่ตลอดเวลาไงครับ แต่ถึงร่างกายจะไม่เปลี่ยนเนี่ยจิตใจของมันก็ยังคงถูกแหวนกัดกิน พร้อมกับความทุกข์ทรมานที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเกินจะทานทน นั่นทำให้มันทั้งรักและเกลียดแหวน แต่ต่อให้เกลียดแค่ไหนก็ไม่สามารถตัดใจทิ้งมันได้ลงครับเหมือนเนื้อเพลงอะไรสักอย่างเนี่ย จะว่าไปก็คล้ายๆกับคนติดเฮโรอีน และก็เช่นเดียวกับคนติดยา เมื่อวันเวลาผ่านไป รูปลักษณ์ของเจ้ากอลัมก็ทรุดโทรมลงจนดูน่าเวทนา จากฮอบบิทที่มีร่างกายสมบูรณ์กลายเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่ผอมเกร็ง หัวโต มีผมรอมแหลม มีฟันแหลมคมไว้สำหรับฉีกเนื้อ นิ้วมือยาวยุ่นเหนียว และตีนอันใหญ่โต แม้จะมีรูปร่างเล็กและผอมเกร็ง แต่กอลัมกลับแข็งแรงมากครับ และถึกทนอย่างไม่น่าเชื่อ มันสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเงียบเชียบและรวดเร็ว ดวงตาสีซีดโปร่งของมันเนี่ยสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ในระยะไกลเหมือนกับมีกล้องส่องทางไกล แถมยังสามารถมองเห็นได้ในความมืดสนิทด้วย รูปลักษณ์ภายนอกของมันอาจจะเปลี่ยนไปครับ แต่นิสัยหลายๆอย่างของเจ้ากอลัมก็ยังคงอยู่ ทั้งความอยากรู้อยากเห็นและความชื่นชอบในการเล่นเกมทายปริศนา จนถึงขนาดที่ว่าแม้จะไม่มีฮอบบิทตนอื่นๆให้เล่นด้วยเนี่ย มันก็ยังเล่นเกมกับสัตว์อื่นๆอยู่บ่อยๆ จนกระทั่งเพื่อนพวกนั้นเริ่มหายหน้าไปครับ เพื่อนส่วนใหญ่ก็ลงท้องมันไปนี่แหละ พอกอลัมนั้นกินทุกอย่างเพื่อประทังชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กๆ และปลาแบบเป็นๆ แบบยังดิ้นกระเดี่ยวกระเดี่ยว และถ้ามันเบื่อกินปลาแล้ว มันก็จะไปหาเนื้อออกที่อยู่ในเทือกเขามิสตี้กิน เพราะตามที่กอลัมบอกเนี่ย เนื้อออกพวกนี้หวานฉ่ำอร่อยมากครับ <laughs> ฟูแล้วจะอ้วก แถมออกในเทือกเขามิสตี้เนี่ยยังตัวเล็กพอที่เจ้าหยองกรอดอย่างกอลัมเนี่ยจะสามารถจัดการได้ง่ายๆ แต่ต้องเป็นเวลาที่พวกมันเผลอนะ โดยเฉพาะพวกออกดวงกุดที่หลงทางเข้ามาเพื่อหาปลาให้กับเจ้านายของพวกมัน ชีวิตของเจ้ากอลัมวนลูปอยู่แบบนี้นานหลายร้อยปีครับจนกระทั่งในปี 2941 ของยุคที่ 3 คณะของโทรินโอเคนชิลที่กำลังหลบหนีออกไปตามอุโมงค์อันยาวยืดและมืดสนิท ก็ มาเจอเข้ากับมันครับหรืออย่างน้อยก็แค่บิลโบคนเดียว บิลโบนั้นล้มลงกระแทกพื้นระหว่างที่หลบหนีหัวฟาดกับหินสลบเหมือด เมื่อลืมตาตื่นขึ้นเขาก็คลานเปะปะไปเจอกับแหวนประมุข ซึ่งมีเจตจำนงเป็นของตัวเอง มันต้องการที่จะหาทางกลับไปหาเซารอน การอยู่กับกอลัมที่คงจะดักดานอยู่ที่เกาะส่วนตัวของมันใต้เขามิสตี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยจึงย่อมไม่เกิดประโยชน์อะไร อีกทั้งเซารอนนายของมันก็ได้ฟื้นตัวและส่งกระแสจิตอันชั่วร้ายออกมาจากป่าเมอร์วูด แหวนจึงผลาดจากกอลัมกระเด้งกระดอนไปจมอยู่ในโคลนตม จนกระทั่งบิลโบมาเจอโดยที่เจ้ากอลัมไม่รู้เลยว่าแหวนได้หายจากตัวมันไปแล้ว ในขณะที่บิลโบนั่งจับจ่าวอยู่ริมน้ำกอลัมก็จับตามองอีกฝ่ายด้วยความสงสัยใคร่รู้ว่าบิลโบเป็นตัวอะไรกันแน่หน้าตาดูไม่เหมือนออกที่มันเคยเจอ และก็สงสัยด้วยว่าเนื้อมันจะอร่อยหรือเปล่า ด้วยความอยากเผือกมันจึงพายเรือออกไปหาบิลโบที่ชายน้ำเพื่อหาคำตอบ บิลโบสะดุ้งกับการมาถึงของคนแปลกหน้าที่น่าแปลกก็เลยชักดาบออกมา กอลัมไม่รู้ว่าเจ้าแท่งเหล็กแวววับในมือของอีกฝ่ายคืออะไรแต่ตัวมันเองก็รู้สึกกลัวขึ้นมาเล็กน้อย จากท่าทีคุกคามนิดๆจึงเปลี่ยนมาเป็นท่าทีสุภาพอย่างกระทันหัน และทั้งสองก็เล่นเกมทายปริศนากัน ส่วนหนึ่งก็เพื่อถ่วงเวลาครับแต่หลักๆก็คือเพื่อให้รู้ข้อมูลของกันและกันมากขึ้น ก่อนเริ่มแข่งกอลัมยื่นข้อเสนอว่าถ้าบิลโบแพ้เนี่ย มันจะกินบิลโบเข้าไปทั้งตัวเลย แต่ถ้าหากบิลโบชนะมันจะพาบิลโบออกไปส่งที่ข้างนอกถ้ำ และทั้งสองก็สลับกันแพ้และชนะครับ ระหว่างนั้นกอลัมยิ่งทายก็ยิ่งอารมณ์เสียมากขึ้นแถมยังหิวมากกว่าเดิมเพราะมันไม่ชนะสักที จนกระทั่งบิลโบถามคำถามสุดท้ายขึ้นมาว่าในกระเป๋าฉันมีอะไร ซึ่งมันคือการโกงชัดๆเลยครับใครมันจะไปทายถูกวะ กอลัมจึงถึงจุดเดือด แต่ต่อให้เดือดแค่ไหนเนี่ยก็ทำอะไรบิลโบไม่ได้ครับเพราะว่าเขามีดาบอยู่ในมือ ได้แต่คิดในใจว่ามันจะเบี้ยวไม่ทำตามสัญญาที่ให้ไว้แล้วกินบิลโบซะเลย เจ้ากอลัมจึงแอบดอดไปที่เกาะส่วนตัวเพื่อเอาของรักของมันมาสวมแล้วลอบทำร้ายเหมือนที่เคยทำโดยไม่รู้เลยว่าแหวนนั้นหายไปอยู่ในกระเป๋าบิลโบเรียบร้อยแล้วครับ พอไม่เจอของรักมันก็เกิดโมโหขึ้นมา แต่แล้วความโมโหก็เปลี่ยนเป็นความสงสัยอีกครั้ง ว่าไอ้ของในกระเป๋าของบิลโบนั้นคืออะไรกันแน่ มันจะกระโดดลงน้ำและออกไล่ล่าบิลโบ ก่อนที่แหวนจะเลื่อนหลุดเข้าไปในนิ้วของฮอบบิทอย่างเงียบๆทำให้กอลัมไม่สามารถมองเห็นบิลโบได้ ในตอนนั้นเองบิลโบมีโอกาสเหมาะเลยครับที่จะสังหารเจ้ากอลัมได้แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ทำ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะมันดูไม่ยุติธรรมเอาซะเลย ตัวเขาหายตัวได้และมีดาบอยู่ในมือ ส่วนเจ้ากอลัมมีแค่มือเปล่า และที่สำคัญกว่านั้นก็คือในสายตาของบิลโบเนี่ยตอนนั้นเจ้ากอลัมมันไม่มีท่าทีคุกคามใดๆมีเพียงท่าทีสับสนของสิ่งมีชีวิตอันน่าสังเวชและโดดเดี่ยว ความสมเพชเวทนาจึงก่อตัวขึ้นในใจของฮอบบิท เขาจึงตัดสินใจไม่ฆ่ามัน แต่เลือกที่จะกระโดดข้ามหัวมันไปแล้วเผ่นหนีสุดชีวิต โดยไม่รู้เลยว่าความสมเพชของเขาจะส่งผลกระทบอันใหญ่หลวงต่อ Middle-earth ไปอีกนานแสนนาน บิลโบจึงวิ่งต่อไปท่ามกลางเสียงร้องอันสิ้นหวังของกอลัมที่สูญเสียของรัก ดังลั่นไปทั่วสารทิศ ในระหว่างนั้นแกนดัฟและสภาขาวจึงรวมกำลังกันบุกโดกูดู เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้าย <coughs> เซารอน ที่สิงสู่อยู่ที่ป้อมออกไป จากนั้นเซารอนก็ไปปรากฏตัวที่บาราดู จากนั้นสภาขาวก็ได้จัดการประชุมครั้งสุดท้าย และตระหนักว่าเซารอนกำลังค้นหาแหวนประมุขอยู่ ทุกคนในสภาดูเป็นกังวล ยกเว้นก็แต่ซารุมานครับที่อ้างว่าตัวเองนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญตำนานของแหวน และมั่นใจว่าแหวนวงนั้นได้จมไปยังก้นแม่น้ำอันดูอิน และถูกพัดพาลงทะเลไปแล้ว ซึ่งจมในแม่น้ำอันดูอินนี่ใช่ครับ แต่ลงทะเลไม่ครับ อย่างที่เราได้เห็นกันไปแล้ว พี่พลาดแล้วครับซารุมาน เอ๊ะหรือมันไม่ได้พลาดนะ แค่ตั้งใจตอแหล ส่วนแกนดาฟก็ยังคงค้างคาใจในเรื่องราวดังกล่าว และต่อมาก็ได้รู้ว่าแหวนวงนั้นเคยอยู่กับกอลัม แต่ไม่แน่ใจว่าอยู่มาเนิ่นนานแค่ไหน และแหวนไปอยู่กับมันได้ยังไง พ่อมดเทาจึงส่งคนไปจับตาดูมัน เพราะคิดว่ามันจะต้องออกจากเทือกเขาสักวันเพื่อตามหาของรักของมัน